สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนเมษายนค่ะ 2566 17 นะคะ โอเคค่ะ 67 นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสถานการณ์เดือนเมษายนความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณก่อนนะ ถ้าปัจจุบันตรงนะคะ หรือพลังงานนี้เป็นของคุณ คุณก็สามารถฟังต่อได้ค่ะ เพราะนี่อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ ในเดือนเมษายนค่ะ พลังงานคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 5 ถ้วยนะคะ 5 ถ้วย ราชาไม้เท้าค่ะ The Magician นะคะ แล้วก็ เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือหอก <laughs> อ่ะ แล้วก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นไพ่6ดาบนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า6ดาบ6หอกเหมือนกันนะคะ เป็นหอกเป็นดาบมา ทีนี้ คือแม่หมอเกริ่นก่อนก็แล้วกันว่า ณ ตอนนี้เลยเนี่ย ถ้าความรักของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันก็ดีนะ มันหอมหวาน มันสดชื่น มันสวีท มันน่ารัก มันดีมากเลย เนี่ย ก็แปลว่าพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่พลังงานของคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่อาจจะกำลังจะมาบอกปัญหาความรักที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตอนนี้ แล้วจะมาบอกแนวโน้มว่าในเดือนเมษายนเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร เฉพาะคนที่มีปัญหาความรักนะ แต่ถ้าใครไม่มีผ่านได้เลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับความรักที่มีรอยร้าวนะ 5 ถ้วยเนี่ยเป็นแก้วที่มีรอยร้าวหมดเลย จะร้าวน้อยร้าวมาก ก็แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่สถานการณ์ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไง ความรักเนี่ย มันรู้สึกว่ามันมีความเจ็บปวด กำลังทำใจอยู่ว่าจะรักษารอยร้าวเนี้ย ให้มันดี หรือจะปล่อยให้รอยร้าวนี้มันแตกไปเลย อาจจะเป็นในเรื่องของการทำใจอยู่ก็ได้นะสมมติว่า ตัวของคุณเองเนี่ย เจอกับภาวะความรักที่บางทีเนี่ยกำลังคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ใช่ไหมถ้าคุณอยากไปต่อคุณก็ต้องคิดว่าคุณจะประสานรอยร้าวนี้ได้อย่างไรแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ไปต่ออะพังก็พังให้มันแตกไปเลยเนี่ยมันก็คือจะมีประเด็น ทีนี้ถามว่าคุณนิ่งเฉยได้ไหมนิ่งเฉยคือความเจ็บปวดแน่นอนนะคะคุณอาจจะนิ่งเฉยยากแต่ถ้าใครนิ่งเฉยได้แก้วมันก็จะยังอยู่แบบนี้มันจะมีรอยร้าว แต่มันไม่แตก แล้วมันก็ไม่ได้ประสาน แค่นั้นเอง มันมีแค่3ความรู้สึกตรงนี้ แต่โชคดีนะที่ energy ของคุณเนี่ย คุณมีงานทำที่ดี คุณมีเพื่อนร่วมงาน คุณมีกำลังใจจากที่ทำงาน การงานของคุณประสบความสำเร็จเหมือนเรากับว่าเฮ้ยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเนี่ย แต่ยังปาฏิหาริย์นะ ยังโชคดีนะ ที่มีงานเข้ามาทำให้คุณเรียนรู้ ทำให้คุณทำงาน ทำให้คุณไม่มีเวลาว่าง ทำให้คุณแบบว่า เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปต่อไปเรื่อยๆจนคุณบางทีก็ไม่ได้มีเวลาที่จะสนใจมาแบบว่า มาเจ็บปวดกับความรักหรอกนะคะ บางครั้งกำลังคิดว่าเอ้ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ พอพรุ่งนี้ทำงานอ่ะก็ต้องเลิกคิดไปอ่ะกลับมาเจอเหมือนเดิม เจอสถานการณ์ที่มันเศร้าเหมือนเดิม หรือบางทีก็อาจจะนิ่งเฉยปล่อยวาง หรือบางทีก็ จบเป็นจบแต่ก็ยังไม่กล้าทำใจไม่ได้ มันก็เกิดขึ้นได้ แต่บางทีคุณก็อาจจะรู้สึกว่าในตอนนี้นะอะถ้ามันยังไม่ได้มีอะไรที่เหลือบ่ากว่าแรงก็ลองไปมันดูไปมันแบบเล้าๆแบบนี้ลองดูซิมันจะไปยังถึงจุดไหนมันจะไปซ้ายไปขวาหรือมันจะสถานการณ์มันจะคือคุณอาจจะรอดูหรือประเมินสถานการณ์ว่ามันจะบวกหรือมันจะลบเดี๋ยวคุณค่อยตัดสินใจให้เวลากับตัวเองอีกสักนิดนึงก็เป็นไปได้นะคะและใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้เรามาดูกันนะคะว่า ในเดือนเมษายนเนี่ยไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ในเดือนเมษายนนะคะไพ่อยากบอกอะไร1ไม้เท้าค่ะ อันนี้7เหรียญ ไพ่ The Emperor นะคะคุณอาจจะคบอยู่กับชาวราศีเมษก็ได้นะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรชาวกุมได้คุณอาจจะคบอยู่กับชาวกุมก็ได้นะคะโอ้ย10หอกค่ะ คือเดือนเมษายนเนี่ยมองว่าตัวของคุณเนี่ยจะไปโฟกัสที่งานนะอาจจะมีงานใหม่เข้ามาหรืออาจจะได้รับตำแหน่งใหม่หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะพอใจคุณจะภูมิใจในหน้าที่การงานของคุณหน้าที่การงานของคุณเนี่ยกำลังจะเจริญเติบโตส่งผลในเรื่องของการเงินการทองส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยอุ้ยดีมันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นทีนี้ถามว่าเมื่อชีวิตคุณดีขึ้นการงานคุณดีขึ้นแล้วความรักเป็นยังไงอะมันอาจจะไม่สำคัญกับคุณก็ได้นะเพื่อนๆชาวท่านนะมันก็เป็นไปได้ในบางคนที่คิดว่าเฮ้ยในเมื่อชีวิตฉันดีเนี่ยแนวโน้มชีวิตฉันดีเนี่ยฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอดูสถานการณ์ความรักว่ามันจะเป็นยังไงบางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองด้วยการจบความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้เพราะความรักที่มันแตกที่มันร้าวที่มันประสานไม่ได้ที่ทิศทางความเป็นไปเนี่ยคือที่เขาเรียกว่าแก้วที่มันร้าวนะคะ ยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมคุณว่าจริงไหมใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะเพราะว่า ถ้าคุณมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณได้รับการยอมรับหัวใจของคุณก็จะฟูในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ ฉันดูมีคุณค่าในบทบาทในหน้าที่การงานของเขา ฉันดูเด่น ฉันมีชื่อเสียง คุณอาจจะทำงานออนไลน์ หรือคุณอาจจะทำอะไรก็ได้ที่สื่อสารตัวตนของคุณเนี่ยออกไปนะคะ ออกไปในออนไลน์ เสร็จแล้วคุณก็มีชื่อเสียง คุณก็มี FC คุณก็มีคนมา เหมือนกับมายอมรับในตัวของคุณ คุณเริ่มโดดเด่นในสังคมในหน้าที่การงาน คุณอาจจะมีคนเข้ามา สนใจคุณ แบบสนใจชีวิตของคุณ คุณยิ้มได้ คุณมีความสุข บางครั้งรักที่มันไปไม่ได้ ก็อาจจะจบลงด้วยการตัดสินใจของคุณก็เป็นไปได้ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปในเดือนเมษายนค่ะ ราชาถือถ้วย ราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็1หอกค่ะ 3ดาบค่ะ 7ถ้วยค่ะ โอ้ จะมีแก้วใหม่ๆให้คุณเลือกนะ ชาวธาตุน้ำที่เจอนะคะ ที่เจอกรณีแบบนี้นะคะ 2เหรียญ ในเดือนเมษายนเนี่ย หรือบางทีเนี่ย เดือนเมษายนอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วเมื่อคุณตัดสินใจจบความสัมพันธ์รักที่มันร้าวแล้วหลายหลายร้าวนะ เช่น ให้โอกาสมาแล้ว 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง จน 5 ครั้งแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวแล้ว มันไม่ได้ประสานกันให้ดีขึ้นเลย มันยิ่งร้าวมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะคะ ประมาณนั้นนะ เชื่อนะคะ ในเดือนเมษายนหรือหลังจากนั้นนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ตัดสินใจที่จะปิดจบรักครั้งเก่าด้วยความเจ็บปวด แล้วก็มุ่งทะยานนะคะ ไปข้างหน้า คุณอาจจะได้เจอกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนี่แหละนะคะ พิจิกกรกฎมีนะคะ เข้ามาเยียวยา เข้ามารักษาแผลใจ เข้ามาเป็นทางเลือกใหม่ๆให้กับคุณ จะมีคนคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ ดูดี ดูเหมือนคุณ ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เลือกความรักครั้งใหม่นะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาก็โดดเด่นนะ เขาก็เหมือนกันกับคุณนะ คำว่าเหมือนกันคือมีทัศนคติ มีความคิด มี mindset เหมือนกันกับคุณ เข้ากันได้ดี เข้ามาวนเวียน เข้ามาจีบ เข้ามาแบบเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ ลักษณะนิสัยเป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนให้เกียรติ จะแตกต่าง อาจจะแตกต่างจากความรักที่คุณเคยเจอมา เคยอยู่กับใครคนหนึ่งมา ซึ่งที่จบลงไปเนี่ยอาจจะเป็นธาตุลม มิถุนตุลกุม หรือนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็น จริงๆก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นธาตุน้ำด้วยกันเองด้วยซ้ำไปนะคะ ก่อนหน้านี้นะที่จบไปเนี่ยนะคะ ที่เป็นรอยร้าวเนี่ย เขาคนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณแล้วหัวดื้อมากๆ เอาแต่ใจตัวเอง ไม่เคยทำให้คุณมีความสุขเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณจะได้เจอคนที่อายุมากกว่า energy ถึงบางทีถึงจะเป็นธาตุเดียวกันเนี่ย ก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ เขาดูใจดีอบอุ่น ดูอายุมากกว่าคุณสักนิดนึง แต่ก็น่ารักนะ น่ารักคือคุณจะรู้สึกถึงเฮ้ยแบบมันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ เขาใส่ใจคุณ เขาดูแลคุณ เขา support คุณ เขาแบบเขาน่ารักมาก เขาอบอุ่นมากเลย แล้วก็เขายิ้มเก่ง เขาแบบว่าเจอหน้าคุณเขาก็จะยิ้มละมุนให้กับคุณมากๆคุณจะสัมผัสได้แบบนี้เลยนะทีนี้มาดูแนวโน้มนะคะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรอันนี้เดี๋ยวเปิดแนวโน้มให้เพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะ ความรักของคุณแนวโน้มจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่7ไม้เท้าค่ะ พัฒนาความสัมพันธ์นะ ก็มองว่ามันจะมีการพัฒนาคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะ ช่วยโปรเจกต์งานการทำงานด้วยกัน เพราะว่าดู energy ของคุณคุณทำงานแล้วคุณมีความสุขอะนะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ในที่ทำงานของคุณแหละ แล้วเขาก็เหมือนกับได้รู้ความเป็นไปของคุณ รู้ว่าคุณจบแล้ว รู้ว่าคุณโสดแล้ว หรือรู้ว่าคุณกำลังทุกข์เนี่ย เขาก็เข้ามานะคะ จังหวะพอดีเลยแบบนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ อัศวินเหรียญนะคะ คือคนเนี้ย รู้บอกเลยว่า เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เขาไม่ธรรมดานะ เขาพร้อมดูแลคุณ เอาใจใส่คุณ เปย์คุณด้วย เปย์คุณนะ ลงทุนนะ ไม่ได้เข้ามาเฉยๆนะ ลงทุนกับความรักด้วย ดูเหมือนเขาจะแอบหลงรักคุณ มานานแล้วนะ แล้วคำใบ้เลยนะ คนเนี้ยคำใบ้เลยนะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณแบบ เวลาที่คุณเบื่อนะ เวลาที่คุณเบื่อ เวลาที่คุณเซ็งในชีวิตเนี่ย เขาก็จะเข้ามาหย่าคุณเล่น เข้ามาแบบว่ากระนุ้งกระนิ้งกับคุณ เข้ามานู่นมานี่ แต่เวลาที่คุณรู้สึกแบบว่า มันเหมือนกับคุณอยากอยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็อาจจะอยู่ใกล้ๆคุณแหละ แต่เขาก็จะไม่ยุ่งกับคุณ เขาก็จะดูคุณอยู่เงียบๆ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็จะอยู่ข้างๆคุณด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แต่ถ้าคุณอารมณ์ดีคุณเนี่ยเขาก็จะคุยกันถูกคอรู้เรื่อง อุ้ยน่ารักไปในทิศทางเดียวกัน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะในชีวิตประจำวันของคุณและเขาว่าจริงๆอาจจะเป็นคำใบ้นะคะ ที่ทำให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยคุณจะได้เริ่มต้นกับใคร หรือกำลังมีใครบางคนเนี่ยเขาแอบมองแอบส่องแอบหลงรักคุณอยู่นะ พอรู้ว่าคุณน่ะ เป็นโสดนะคะ ตัดสินใจเขาก็จะปรากฏตัวให้คุณได้เห็นนั่นเองค่ะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ จริงๆต้องบอกว่าคนคนนี้แอบมองแอบส่องแอบดูคุณมานาน รอให้คุณเนี่ยนะคะรอให้คุณเนี่ยหลุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic รอให้คุณได้ใช้คำว่าคนโสดอย่างเต็มที่ แล้วเขาจะ action กับคุณแบบตรงไปตรงมานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลได้นะ เป็น คนไกลอ่ะที่ทำงานเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาร่วมงานกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือก็เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ลุยนะ ลักษณะนิสัยเป็นคนที่ลุย เป็นคนที่สู้นะ สู้ชีวิต เป็นคนทำงานเก่งก็ได้เหมือนกัน เชื่อว่าคุณและเขาเนี่ย คำใบ้เลยนะ เชื่อว่าคุณและเขาเนี่ยคุยกันอยู่ มีการปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความผูกพันกันด้วยนะคะ มีความผูกพันกันแต่ตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่คิดอะไร เพราะว่าคุณก็ยังมีคนของคุณอยู่แบบนี้ค่ะ มันเป็นไปได้นะคะ มันเป็นไปได้นะคะอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปสัก5ใบซิว่า แล้วจะเป็นยังไงคะที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ขอบทสรุปอีกสัก5ใบค่ะ9ดาบ ไม่ใช่นะคะ5ดาบนะคะ คนนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะ เหมือนกันเลยคือคุณได้เจอ energy คนที่ทำให้คุณเจ็บอะ แต่ว่ามันก็แตกต่างกันเพราะว่าวันเดือนปีเกิดหรืออายุมันไม่ได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นธาตุเดียวกันนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมเนี่ยเขาคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะถ้าสมมุติว่า เขาจับจ้องมาที่คุณเขาปรารถนาคุณเนี่ยคนนี้จะ action เดินหน้าแบบชัดเจนกับคุณมากๆไม่มีทางที่เขาจะเอาชนะ ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยคุณไปแน่ๆนะคะทุกอย่างจะหยุดอยู่ที่คุณ คือมันเหมือนกับว่า เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณมันจบลงอ่ะมันจบความสัมพันธ์นั้นอ่ะ เขาคนนี้นะคะเขาคนนี้ก็จะทะยานเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทุกอย่างมันจะมาจบที่คุณเหมือนกันเพราะเขารู้สึกว่าคุณอ่ะคือคนที่ใช่มากๆเลยสำหรับเขา มีความมุ่งมั่นนะแต่อาจจะเก็บความมุ่งมั่นไว้คือความมุ่งมั่นเนี่ย มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเขาจะต้อง take action แบบนั้นแบบนี้แต่เขาจะละมุนกับคุณมากแต่ในใจนะคือมันมั่นคงกับคุณมากๆเลยจะไม่ยอมแพ้ให้ใครเนี่ยมาแบบมาแย่งคุณไปนะ <laughs> แล้วเขาก็จะทำให้คุณเนี่ยคือเกิดความรู้สึกแบบจะต้องเอาชนะใจคุณให้ได้เพราะบางทีเขาก็กลัวว่าคุณเนี่ยจะกลับไปนะจะกลับไปคืนดีกับคนเก่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน เขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข9ถ้วย สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย พยายามพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้คุณรู้สึกมีความสุขวันหนึ่งให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะขาดเขาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาคือความสุขของคุณเขาจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ ดาบขึ้นมาเยอะหอกขึ้นมาเยอะจังนะคะ โอ้ <laughs> เสียงดังนะคะขอโทษนะคะไม่รู้ว่าห้องไหนอ่ะโอเคนะคะ9ดาบค่ะ คือต้องบอกว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะเขาคนนี้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะเช่นเหมือนกับว่าคุณเองก็ยังไม่ได้เปิดใจหรอกคุณก็ยังมีความเศร้าอยู่แหละในเรื่องของความรักบางทีก็เพิ่งจบมาแต่เขาจะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เขาจะ9ถ้วยแล้วมา9ดาบนะเขาจะต่อสู้ทุกฝ่าฟันทุกอุปสรรคและปัญหาเพื่อที่จะไปต่อกับคุณให้ได้เนี่ยคือความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของเขา 9 เหรียญนะคะ เขาจะทำ9ถ้วย9ดาบ9เหรียญไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เขานะคะจะผสมผสานความเป็นคุณผสมผสานความเป็นเขาจะทำให้คุณและเขาเนี่ยเข้ากันให้ได้ผสมผสานให้ได้มีให้คุณมีความสุขให้ได้คือทั้งรักทั้งทุ่มเททั้งเปย์ทั้งชัดเจนนะคะมีคุณก็ต้องมีเขามีเขาก็ต้องมีคุณเขาจะวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแบบนี้แหละ ไม่ขาดไม่หายไปไหนจากชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะเนาะ ใต้สำรับของเรานะคะได้ไพ่อัศวินไม้เท้า คุณกับเขาทำงานด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันอยู่เคียงข้างกันอยู่ใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ในสายตาของเขาตลอดเขาจะไม่ให้คุณคลาดสายตาเลยนะคะจริงๆคือคนนี้ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะคะ เขายืนยันที่จะรักคุณเขายืนยันที่จะอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะยังเปิดใจหรือไม่เปิดใจก็แล้วแต่ เขายืนยันกับตัวของเขาเองเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาใกล้คุณได้เลยค่ะชาวธาตุน้ำ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ